สวัสดีครับผมมาในหัวทัวร์อสังหานะครับ ช่องรายการเกี่ยวกับอสังหาไม่ว่าเป็นที่อยู่อาศัยหรือทรัพย์เพื่อการลงทุนครับ ช่องนี้ครับ จะได้เจาะข้อมูลรายละเอียดของทรัพย์แต่ละอย่างให้ท่านได้ติดตามได้รู้แจ้งรู้ลึก ว่าทรัพย์ชิ้นนี้มีข้อดีอย่างไร ไม่ว่าในกรุงเทพหรือปริมณฑลหรือต่างจังหวัดไหนว่าไปครับ สวัสดีครับผมมาในหัวทัวร์อสังหานะแหมวันนี้ก็ต้องแนะนำตัวแบบสบายๆนะครับเพราะว่าในหัวอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแวดล้อมด้วยต้นไม้น้อยใหญ่นะครับอยู่บนภูสูงนะครับนี่ฮะเห็นวิวได้ไกลเลยนะครับแถมด้านหน้าก็จะมีลำธารด้วยนะฮะมีสัตว์ให้เราได้ชมกันไม่ว่ากระรอกผีเสื้อนะครับตอนนี้นะครับก็จะนึกถึงลมหนาวกันแล้วนะครับนี่เลยครับสถานที่ท่องเที่ยวไม่ว่าทางภาคเหนือหรืออีสานนะครับแต่หากที่เที่ยวที่รับลมหนาวได้ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักก็ประมาณ100 กว่ากิโลมานี่เลยครับ ที่มวกเหล็กก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตนะครับมีรีสอร์ทมีสถานที่กางเต็นท์กันนะครับวันนี้นายหัวก็มาอยู่ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับมาเพื่อจะแนะนำที่ดินแปลงสวยๆให้ท่านได้ติดตามกันนะใครก็ตามนะฮะที่กำลังจะมองหาที่ดินไว้ปลูกสร้างบ้านไว้เปิดกิจการทำรีสอร์ทมามวกเหล็กเลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับที่แปลงนี้เพราะว่าเป็นที่ที่อยู่ในทำเลที่ดีสภาพแวดล้อมสวยมากทำเลดีมากๆนะครับลักษณะของที่แปลงนี้โอ้บอกได้เลยว่าเจ๋งจริงๆ ครับผมก็มาถึงตำแหน่งของที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับการเดินทางการเข้าออกเรียกว่าสะดวกเอามากๆนะครับ หากเราเริ่มเดินทางมาจากกรุงเทพนะโดยเริ่มจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางไม่ไกลเลยครับเพียงแค่ประมาณ100 กิโลเมตรก็เรียกได้ว่าชั่วโมงกว่าๆก็จะถึงที่แปลงนี้แล้วนะครับอนาคตอันใกล้นี้ยิ่งสะดวกขึ้นไปอีกเพราะว่าที่แปลงนี้อยู่ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนสายบางปะอินโคราชระยะทางเพียงกิโลกว่าๆเท่านั้นเองเรียกว่าใกล้เอามากๆนะครับ การเข้ามาที่แปลงนี้นะครับโดยเข้ามาทางซอยอ่างโพนะฮะเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ เป็นถนนคอนกรีตที่มีหน้ากว้างถึง 6 เมตรนะครับเรียกได้ว่าสะดวกเอามากๆระยะทางจากริมถนนมิตรภาพมาถึงที่ตรงนี้ก็เพียงแค่ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สถานที่สำคัญสิ่งอำนวยความสะดวกของที่แปลงนี้นะครับที่อยู่ใกล้ๆเลยศูนย์ฝึกกีฬามวกเหล็กนะครับห่างจากตรงนี้ไปประมาณแค่2 กิโลเมตรเป็นสถานที่ออกกำลังกายอย่างดีเลยนะครับและอนาคตอันใกล้ๆนะครับตรงปากซอยอ่างโพนี่แหละครับจะมีสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ย้ายมาจากปทุมวันนะครับก็มาอยู่ที่ริมถนนมิตรภาพนี่แหละครับหากเราจะติดต่อราชการหรือจะไปจับจ่ายใช้สอยนะครับตัวอำเภอมวกเหล็กนะครับไม่ไกลเลยครับเพียงแค่4 กิโลเมตรเท่านั้นอยู่ตรงใกล้ๆฮะทางไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อยก็จะมีโรงเรียนนายเรืออากาศและก็โรงพยาบาลภูมิพลนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับสำหรับอำเภอมวกเหล็กก็จะสร้างความเจริญ ให้กับตัวอำเภอได้อย่างต่อเนื่องทำเลดีขนาดนี้แล้วการเดินทางก็สะดวกแล้วลักษณะของที่ดินเป็นอย่างไรตามในหัวมาเลยครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับมีเนื้อที่ทั้งหมด6 ไร่ 2 งานกับ 18 ตารางวานะครับที่แปลงนี้นะครับมีลักษณะเป็นเนินภูเขาเป็นลักษณะมีสโลปเล่นระดับชั้นๆไปจนถึงลำธารเลยนะครับ โดยบริเวณของที่แปลงนี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับต้นไม้น้อยใหญ่เยอะแยะมากมายเลยครับสร้างความร่มรื่นให้กับที่แปลงนี้เอามากๆนะครับโดยในสภาพปัจจุบันนี้นะครับที่แปลงนี้ก็เป็น ใช้เป็นที่พักอาศัยโดยมีบ้านพักถึง3หลังแล้วนะครับในลักษณะอย่างนี้นะครับโอ้นอกจากเป็นที่อยู่อาศัยแล้วนะครับเหมาะเลยนะครับใครคิดว่าจะใช้ที่แปลงนี้เป็นรีสอร์ทแล้วก็เป็นลานกางเต็นท์นะฮะเหมาะมากๆนะครับ และลักษณะของที่ดินเดี๋ยวผมให้ดู ลักษณะของโฉนดของที่แปลงนี้นะครับ โดยโฉนดของที่แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนะฮะรวมกัน2โฉนดโดยลักษณะทางทิศเหนือนะครับก็จะมีลำธารนะครับเนี่ยตลอดแนวของ ด้านบนเลยนะครับ แล้วก็ ด้านทิศตะวันออกก็จะมีแนวลำธารเนี่ยนะฮะ ตลอดแนวเลยครับเรียกว่าที่ติดลำธาร2ด้านเลยนะครับโดยทิศใต้นี้นะครับก็จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์เขาเรียกว่าซอยอ่างโพที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับโดยที่ดินนะติดกับถนนนี้นะครับระยะประมาณ23 เมตรนะส่วนด้านข้างนี้นะก็จะเป็นที่อีกเจ้าหนึ่งนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับที่แปลงนี้ครับกับข้อมูลรายละเอียดที่ผมให้ไปแล้วนั้นนะครับก็จะเห็นว่าที่แปลงนี้มีศักยภาพเอามากๆเลยนะครับเพราะว่าอยู่ในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตนะฮะแล้วก็ใกล้เขาใหญ่ด้วยนะครับการเดินทางการเข้าออกก็ถือว่าสะดวกเอามากๆแถมมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะครับอย่างที่ผมให้ข้อมูลแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ แล้วราคาก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกนะครับเพราะโดยเนื้อที่ทั้งหมด6ไร่2งานกับ18ตารางวานี้ขายรวมเพียงแค่20 ล้านบาทเท่านั้นนะครับหากท่านสนใจแล้วอย่ารีรอเลยครับรีบติดต่อมาเลยครับเบอร์ 0898101282 นะครับผมก็จะยินดีให้ข้อมูลให้รายละเอียดเพิ่มเติมกับท่านนะครับมาชี้แนวชี้เขตให้ท่านได้ดูนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามคลิปนี้นะครับแล้วก็ ต้องขอบคุณขึ้นไปอีกนะครับกับการที่ท่านได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนายหัวทัวร์อสังหานะครับคลิปหน้าเจอกันที่ไหนติดตามกันนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ